สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านคณะกรรมการ ดิฉันน้ำหนึ่งนะคะ นางสาว Nipathon มีสมบูรณ์ มาจากโรงเรียนนนท์ประสิทธิ์วิทยา สังกัดเทศบาลนครบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ แผนการเรียนศิลป์คำนวณ อายุ 18 ปีค่ะ ทำไมถึงเข้าคณะนี้สาขานี้หรอคะ ก็คงจะเป็นเพราะว่าหนูชอบค่ะ ชอบในการร้องเพลง ชอบในการเต้น ชอบในการกล้าแสดงออกค่ะ หนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าหนูเห็นพี่ๆดารา นักร้องหลายๆคน ได้ทำอยู่ณตรงนั้น ได้อยู่บนเวทีตรงนั้น หนูก็มีความฝันนะคะว่าสักวันหนึ่งหนูก็อยากจะยืนอยู่ตรงนั้นบ้างค่ะ กิจกรรมในโรงเรียนเคยทำอะไรบ้างเหรอคะ หนูก็เคยส่งหนังสั้นค่ะ นี่ ได้รางวัลที่ 3 มาค่ะ และหนูก็เปิดช่อง TikTok ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ในการแต่งหน้าแต่งตัวในการร้องเพลงในการเต้นของหนูค่ะ เคยได้ส่งใบออดิชั่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BNK48 CGM48 ค่าย XOXO Entertainment หนูก็เคยแคสงานด้วยค่ะ ถ้าจบไปแล้วจะทำงานอะไรเหรอคะ ก็คงจะเป็นการได้เป็นนักร้องค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เป็นนักร้องก็อยากจะเป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ หนูก็ทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ได้ แต่สิ่งที่หนูอยากจะทำมากที่สุดก็คือการได้เป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็การได้เป็นนักร้องควบคู่ไปด้วย สุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับท่านคณะกรรมการเหรอคะ ก็อยากจะให้ท่านคณะกรรมการนะคะ ได้เอ็นดูหนู เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันนะคะ อยากจะให้เอ็นดูหนู ดูในแววตาหนูนั้น ว่าหนูมุ่งมั่นมากแค่ไหน ว่าหนูตั้งใจมากแค่ไหน อยากจะให้ท่านคณะกรรมการเอ็นดู รับหนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ และก็รับไว้ในคณะนี้สาขานี้ มหาวิทยาลัยนี้ ขอบพระคุณค่ะ สาธุ